ถ้าไลฟ์สดรอบนี้ไม่ประสบความสำเร็จผมจะเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วนะครับ นะมันมันสองรอบแล้วไลฟ์แล้วมันก็เด้งออกเด้งออกนะครับขอโทษด้วยนะครับคือไม่รู้นะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านผมเป็นอะไรครับแต่ถ้าไลฟ์สดครั้งนี้ยังเด้งออกอยู่ก็คงได้เปลี่ยนจริงๆนะครับแต่ ไม่ไหว นะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะโทรศัพท์หรือเป็นเพราะสัญญาณเน็ตนะครับ ย้ายไปกลางแจ้งไหมกลางทุ่งไหมหน้าบ้านสัญญาณไม่ดีหรือเปล่า นะตอนที่ไปไลฟ์สดกลางทุ่งมันมันดีกว่านี้นะผมว่าสัญญาณเน็ตดีกว่านี้นะ ฟิล์มฟิล์ม เอาไปไลฟ์สดอยู่กลางถนนไหม มันเป็นตรงนี้สัญญาณมัน up หรือเปล่าว่าข้างบนมันมีสังกะสีไงมันร้อนไงเราลองไปตรงนั้นดีกว่าไหม เดี๋ยวหาสถานที่นะครับก็อยากจะให้ดูนะครับคืออธิบายอ่ะหลายคนเข้ามาแล้วก็อยากดูอ่ะทีนี้การส่งคลิปให้ดูเนี่ยมันก็ เนาะทีละคนนะถ้าเทียบกับการไลฟ์สดคือถ้าเราไลฟ์สดเนี่ยทุกคนได้เห็นแบบชัดๆพร้อมกันไงผมก็อธิบายไปพูดไปพูดไปใช่ไหมไม่อยากถ่ายคลิปส่งให้ครับคือ ถ่ายคลิปพอพอเยอะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคลิปมันใหญ่ถ้าถ่ายนะครับ ถ้าถ่ายแล้วคลิปมันใหญ่เกินไปเขาเรียกว่าไฟล์มันใหญ่ก็ส่งไม่ได้อีกส่งแชทไม่ได้อีกส่งในแชทต้องไม่เกินห้านาที แล้วการทดลองเนี่ยใช่ดูสอง แล้วการทดลองอ่ะมันใช้เวลาเป็นสิบยี่สิบนาทีอ่ะนะครับมันมันเป็นคลิปไม่ได้ไงผมผมถึงต้องการแบบว่าสดเลยให้สดเลยไง นะ คือถ้าถ่ายคลิปแล้วมันโพสต์ลงทั้งหมดได้ผมก็โอเคอยู่แต่ถ้าเราถ่ายเป็นคลิปวิดีโอลงไปเนี่ยมันก็ เกินห้านาทีเนี่ยอัพโหลดไม่ได้แล้วครับส่งไม่ได้แล้วในแชทก็ส่งให้ลูกค้าไม่ได้เวลาลูกค้าถามมาเนี่ยผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยดูพร้อมกัน การอินเทอร์เน็ตนะครับหมู่บ้านผม ไหนนะครับ สีมานะ ใช้ใคร แรงหน่อยช่วยได้ช่วยหน่อย นะ แพ็กเกจ รายเดือนเดือนละพันกว่า นะ มาดูครับเราจะ ดูขวดถูกกันครับ ไอนะครับก็ โนตัวสาม ที่เด็ดจริงหรือเปล่ามาฟ้ามายืนช่วยฟิล์มมาเอามาหน่อยจากตัวมา อ่ะโอเคพอ อ่ะมาดูเข้ามาดูครับรีบดูรีบแชร์ครับผมอากาศมันร้อนใช่ไหมมันเลยเด้งอาจจะเป็นไปได้ครับอ่ะมาครับเครื่องทดสอบตรงนี้นะครับดึงเหล็กให้เสียดสีกันนะครับแล้วก็เทียบดูนะครับเทียบดูการสึกหรอเทียบดูความร้อนเทียบดูรอบการหมุนนะครับเดี๋ยวให้ฟิล์มเป็นผู้ test อ่ะฟิล์มเอาถ้วยใส่ลูก นะอันนี้ คือ test เหมือนกับ test ตัวนี้แหละแต่ครั้งนี้จะ test เป็น นาโนตัว สามร้อยเก้า
นี่สิ
เป็นแม็กตัวสามร้อยเก้าสิบบาทนะ อ่ะพ่อหนีบให้มันเออต้องใช้แรงเยอะเออโอเคได้แล้วลูกได้ละ อ่ะใส่น้ำมันฟิล์มใส่น้ำมันเครื่องลงไป น้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่อง ดูนะครับถ่ายอันนี้น้ำมันเครื่องก็จะไปช่วยหล่อเลี้ยงนะครับชโลมการหล่อลื่นระหว่างที่มันเสียดสีกันของเหล็กตัวนั้นนะครับ ของเหล็กตัวนี้กับอ่ะไหนล่ะจะชี้หงายเขาดูนะครับของเหล็กตัวนี้กับตัวนี้เวลามันถูกันนะครับจะมีน้ำมันเครื่องช่วยหล่อเลี้ยงอยู่อย่างนี้อ่ะ ยกถ้วยขึ้นหน่อย อ่ะ โอเค อ่าฟิล์มใส่ไปเลยปิดเครื่องแล้วใส่อ่ะใส่ลูกเหล็กใส่ไป หงายให้เขาดูก่อนเหล็กตอนแรกยังไม่มีร่องรอยการสึกหรอนะครับหงายให้ดูนะครับเนื้อเหล็กดีๆนะครับใสๆอ่ะใส่ลงไปลูก มันเครื่องใส่ไปหน่อยสิฟ้าเติมมันเครื่องไปหน่อย อ่ะเติมมันเครื่องไปหน่อย ปึ๊บอ่ะฟิล์มใส่อ่ะหมุนปล่อยหมุนครับ ใส่ลูกเหล็กครับฟิล์มกดดูครับ ดูนะครับอันนี้นะครับน้ำมันเครื่องธรรมดาทั่วไปเวลาใส่ลูกเหล็กลงไปครับฟิล์ม หยุดเลยครับไม่หมุนครับ อ่ะปล่อยครับปล่อยเลยฟิล์มปล่อยเลยลูก เห็นไหมครับมันหยุดเลยเนี่ยต้องประคองเอาไว้เห็นไหมครับ อันนี้น้ำมันเครื่องธรรมดาครับอันนี้มือผมจะประคองไว้หน่อยหนึ่ง ครับมีประกายไฟออกเลยนะครับ
มันอยู่ใกล้เขาเลย
เห็นไหมครับ มันไหม้เลยเนี่ยถ้ากดปุ๊บมันหยุดต้องเอามือประคองไว้นะครับมันถึงหมุน นะครับควันขึ้นนะครับดูนะครับพอเพิ่มกดปุ๊บปุ๊บมันก็หยุดแล้วครับ อ่าฟิล์มเอาออกมาดูครับปิดเครื่องแล้วเอาออกมาดู มา ถอดออกมาถอดมา ถอดดึงตรงๆสิลูก อ่าตรงๆโอเค มาดูครับที่แผลที่มันสึกหรอไปครับ เห็นไหมครับเหล็กตัวนี้สึกหรอไปขนาดนี้ครับผมนี่เยอะเลยเห็นไหม ถ้าเป็นรถเรานะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์เรานะครับ เราดูเลยครับเราอยากให้เครื่องยนต์เราสึกหรอแบบนี้ไหมครับนี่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 ดูเนื้อเหล็กที่มันแหว่งลงไปเห็นไหมครับ เยอะเลยแหว่งโบเยอะเลย โอเค ทีนี้เราตอนยังไม่ต้องเปลี่ยนด้านเหล็กครับใช้เหล็กตัวเดิมแต่เติมแมกนาโนขวด นี้ลงไปก่อนเลยนะครับอ่ะใส่ ดูนะครับมันไม่หมุนนะครับ ขวดนี้แกะสิครับฟิล์มแกะขวดใหม่เลยครับโชว์เลยไม่ในขวดนี้เลยครับ ตัวโชว์นี่นะครับเราจะแกะขวดนี้สามร้อยเก้าสิบบาทให้ดูครับแล้วเติมลงไปนะ ใช้ไปนานๆเครื่องสะอาดนะครับเครื่องไม่เหนียวตัวนี้ตรงกันข้ามเลยครับห้องเครื่องจะสะอาดนะครับช่วยรักษาความสะอาดในห้องเครื่องช่วยล้างคราบสิ่งสกปรกให้ออกฟ้าลองกดครับฟ้ากดเลย กดเหล็ก นะครับ นะครับมันหยุดนะครับมันไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวอ๋อมันมีแมงกะโนค้างอยู่ในถ้วยหรือเปล่า ดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันหยุดนะครับเนี่ยกดแค่นี้เดียวก็หยุดใส่ลูกเหล็กก็หยุด ไม่หมุนนะครับอ่ะให้ดูด้านนี้ เอาฟิล์มเติม เติมแมกนาโนลงไปครับเทเห็นไหมครับ อ่า พอใส่แมกนาโนลงไปสิ่งที่ได้คือเงียบเลย หมุนต่อนะครับ นะครับใส่เหล็กเลยเพิ่มเหล็กอีกก้อนหนึ่ง อ่าปล่อยลงไปเลยครับปล่อยให้หมุนเลย เห็นไหมครับอันนี้เหล็กสองก้อนนะครับ ฟ้ากดหน่อยลูกกดเลย นี่กดนะครับฝาค้ำเลยนะครับดูมือหนึ่งค้ำมือหนึ่งกดอย่างนี้นะครับยังหมุนได้อยู่เลยอันนี้คือประสิทธิภาพของขวดนี้ครับประสิทธิภาพของแมกนาโนขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เนี่ยประสิทธิภาพของตัวนี้ยังลื่นขนาดนี้เห็นไหมครับ ดูครับลื่นเลยคล่องเลยวิ่งต่อได้เลย อ่ะทีนี้เราจะมาลองดูสภาพที่ร้อนจัดอ่ะถอดทุกอย่างออกมาถอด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  อ่ะเลือกมา ครับ อย่างัดลูกค่อยๆดึงออกตรงๆมันก็ออกอ่ะเช็ดอาทิชชู่เช็ดเช็ดสะอาด เราลองด้านใหม่ให้ดูครับเช็ดเหล็กให้ทั่วๆเลยสะอาด โอเค เดี๋ยวลองให้ดูใหม่ครับผม เอามาหมุนด้านใหม่ ดูนะครับเราจะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนเอาด้านใหม่ขึ้นมานะครับอ่ะหมุนฟิล์มหมุนหมุน แช่น้ำก่อนดิแช่น้ำให้เย็นก่อน มันร้อนมาจับยากแช่น้ำก่อนลูกน้ำก็เสียดายเนี่ยเติมเพิ่มอีกได้ไหม อ่าเดี๋ยวนะครับเอาให้เย็นก่อนจับไม่ได้นะมันร้อนอยู่ อ่าพอ อ่าเหล็กลูกเดิมฟิล์มเปลี่ยนออกมา อ่าหมุนเอาด้านใหม่ขึ้นครับด้านใหม่ขึ้นอ่าตรงนี้เอาด้านที่ยังไม่สึกหรอนั่นแหละอ่า เทียบให้เขาเห็นสองฝั่งเลยโอเค มาผมว่ามันก็ดีนะมันก็ดีเอาฟิล์มอันนี้มันบิดขึ้นมาโชว์แล้วเราจะใช้ด้านนี้มือจับไปด้วยระวังบิดนะลูก อ่าแล้วก็ล็อก
ได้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 
โอเคเห็นอีกด้านหนึ่งไหมมา
ไม่เห็นไม่เห็น
โอเคนะครับอันนี้ด้านเก่าอยู่ข้างล่างนะครับด้านนี้อยู่ข้างบนทีนี้เราเติมแมกนาโนลงไปก่อนครับ หยดลงไปใส่เหล็กนี้นิดนึงอ่าเห็นไหมครับนิดเดียวแล้วก็เติมอ่าฟิล์มใส่ไปใหม่ ใส่ไปเสียดสีดู เปิดเครื่องครับ ใส่ลูกเหล็กครับ ใส่ไปเลย หนึ่งก้อนนะครับใส่หนึ่งก้อนไปแล้วครับ ไฟฟ้าใส่ไปอีกหนึ่งก้อนเป็นสองก้อน ดูนะครับ อ่ะ ทีนี้เพิ่มแรงกดครับฟ้ากด กดหนักๆนะครับอันนี้กดหนักเลยสุดเลย เหล็กแอนเลยครับ นะ อ่ะกดหนักๆแบบนี้เอาออกมาดูครับ ฟิล์มเดี๋ยวนานๆหน่อยเอานานๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่าแป๊บเดียวอีกแล้วเออ อ่า นี่นะครับของตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าเป็นตัวแถมเป็นตัวที่ลดราคาเป็นตัวแถมเป็นตัวแจกนะครับ ถึงมันจะราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทแต่มันก็สุดยอดครับเพราะว่า คือทำไมมันสุดยอดก็มันเป็นน้ำมันตัวเดียวกันกับตัวพันสองร้อยครับมาเอาออกมาดูเลย เอาเหล็กวางตรงนี้ ถอดมาแล้วเหล็กวาง ดึงตรงๆครับดึงตรงๆครับ อ่า วางเลยครับ อ่าทิชชู่หน่อยมาเช็ด พี่น้องดูครับถ้าตรงนี้ผมกำลังจะบอกว่าการสึกหรอนะครับแค่นิดเดียวถ้าเราเติมแมกนาโนก่อนนะครับการสึกหรอเห็นไหมครับแค่นิดเดียวแต่ถ้าเทียบกันกับครั้งก่อนนะครับเมื่อกี้นี้ดูการสึกหรอครับ เหล็กโบไปเลยครับแหว่งไปเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับแต่ด้านเมื่อกี้คือด้านที่เราใส่แมกนาโนก่อนขวดสามร้อยเก้าสิบจะเป็นแบบนี้คือมันลื่นมันคล่องมันไม่กินนะครับเหล็กมันไม่กินนะครับแล้วที่สำคัญคือว่ามันไม่สึกหรอนะครับความร้อนมันก็ลดลงด้วยอ่ะฟิล์มเช็ดทำความสะอาด ขัด เดี๋ยวทีนี้เราจะลองเล่นแบบนี้ดูครับเอาแบบหนักๆเลยให้เสียดสีแบบหนักๆทิชชู่เช็ดก่อน เดี๋ยวมาให้ดูตัวหนึ่งแถมหนึ่งกันบ้างครับ คือ ถึงมันจะหนึ่งแถมหนึ่งแต่มันก็เป็นตัวที่สุดยอดนะครับ น้ำตาลทรายน้ำมันพืชเดี๋ยวใส่ให้ดูหมดเลยนะครับทุกอย่างเลยกดแชร์ไปครับอ่ะทีนี้ ฟิล์มใส่ลงไปลูกเอาเหล็กตัวเดิมไม่มีแมกนาโน นะครับ ไม่มีแมกนาโนและไม่มีน้ำมันเครื่องครับพี่น้องครับ ดูครับดูพร้อมกันผมจะตั้งกล้องค่อยๆตั้งกล้องไว้นะ มันสึกหรอ เห็นไหมครับมีประกายไฟแลบเลย อันนี้ถ้าเป็นรถปิดพัดลมหน่อย ถ้าเป็นรถก็ยิ่งกว่าชาร์ปละลายแหละครับ เห็นไหมครับ ไม่เลยครับมีประกายไฟออกเลย เฟรมมาถ่ายมุมนี้ให้พ่อหน่อย เห็นไหมครับร้อนจัดเลยนะครับ มันมีแมกนาโนอยู่ในนี้แล้วมันหยดลงไปมันก็ ลื่นมันต้องเช็ดให้สะอาดนะครับ อ่ะถ้าแมกนาโนอยู่ในนี้นิดเดียวมันก็ลื่นละ เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะ ร้อนไม่ร้อนครับดูสภาพเหล็กครับร้อนไหมเลย แบบเนี้ยน้ำมันอะไรก็ใช้ไม่ได้หรอกนะสภาพนี้ฝืดแล้วครับไม่หมุนแล้วครับตายแล้วครับเราจะลองราดน้ำมันเครื่องให้ดูนะ ไหนน้ำมันเครื่องครับ ราดน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ สภาพหนักๆแบบนี้นะครับ ไม่หมุน ร้อนจัดนะครับน้ำมันเครื่องช่วยไม่ได้แล้วครับเพราะมันร้อนจัดแล้วมันไม่หมุนแล้วนะครับเหมือนรถชาร์จละลายละ นะเอามือกดก็หยุดแล้วครับ ขอแมกนาโนหน่อย ทีนี้เพื่อนๆดูครับแมกนาโนแค่นี้ นะ ผมจะป้ายลงไปแค่นิดเดียวนะครับจากที่มันฝืดๆอยู่นะครับเอาเช็ดให้ดูให้ละเอียดนะครับไม่ให้มีน้ำมันเครื่องไม่ให้มีอะไรเลยมีแค่แมกนาโนนะครับ นะหรือจะเปลี่ยนเอาด้านที่แบบหนักๆกว่ามาก็ยังได้นะครับ ดูนะครับ ดูครับ ใส่ลูกเหล็กแล้วกดให้แอนเลยครับป้ายไปแค่นิดเดียวนะครับ เนี่ยครับกดให้ดูเลยครับ แล้วเช็ดไม่ออกแล้วนะครับมันจะเข้าซึมไปแล้วครับมันจะเข้าจับโลหะไปแล้วครับ มันเคลือบอยู่ไปแล้วครับ อันนี้ใส่แมกนาโนป้ายไปแค่นิดเดียวอย่างนี้นะครับ คือลื่นเลยเนี่ยมันไม่เบรกแล้วครับ แต่ว่าความร้อนนี่มันขึ้นปกติเพราะตัวนี้แมกนาโนมัน มันไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับ อ่านะคือการใช้งานที่จริงต้องมีน้ำมันเครื่องร่วมด้วยเป็นแบบนี้ พอฟิล์ม อันนี้นะครับคือ test ให้เห็นไม่ได้ test ให้เห็นตัวขวดทองนะครับผมกำลังพยายามบอกทุกคนว่าไอ้ขวดสีทอง กับ น้ำมันตัวเดียวกันเราแค่ลดขนาดลดปริมาณลงมาทีนี้หวังว่าในคลิปนี้นะครับคนที่สงสัยหลายๆคนที่เมื่อกี้ก็เข้ามาดูอยู่เนาะลูกค้าที่ถามเมื่อคืน ก็จะเห็นได้แล้วนะครับว่านี่คือน้ำมันตัวเดียวกันนี่คือตัวที่ดีที่สุดเหมือนกันเอาทิชชู่ชุบน้ำเรามาชุบอันนี้หน่อย นะเดี๋ยวต่อจากนี้ครับร้อยกว่าคนนะครับแชร์ไว้ได้เดี๋ยวให้ดูที่เด็ดแบบนี้ ชุบเลยลูก เออมันร้อนละ ราดไปเลย เดี๋ยวต่อไปนี้ครับรอบนี้นะครับผมจะลองให้ดูแบบนี้ผมจะลองเอาทรายนะครับเอาทรายเปรียบเสมือนว่ามีทรายมีคราบมีสิ่งสกปรก เหล็กที่ ของตัว แมกนาโนใส่ไปไปดูว่ามันช่วยได้ไหมนะ ราดไปเลยขวดมา
พอแล้ว พอนำ
อ่านี่ เดี๋ยวนะครับทำเหล็กให้กลับมาอยู่สภาพเย็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ นี่ แล้วมาเริ่มทดลองใหม่เอาขัดฟิล์มขัดออกลูก มา เข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูแบบโหดๆดีกว่าโหดกว่าเมื่อกี้ครับ
สาม ค่ะ
กับแมกนาโนขวดเล็กนะครับเดี๋ยวให้ฟิล์มทำให้ดูแป๊บหนึ่ง เช็ดฟิล์ม เดี๋ยวนะครับอันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับตอนนี้นะครับมีดินทรายนะครับอันนี้เป็นดินทรายนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวอยู่แล้วน้ำตาลทรายเมื่อละลายน้ำนะครับจะเหนียวมากนะครับถ้าเราเอามาเทสเหล็กที่เสียดสีกันอยู่โดนน้ำตาลทรายเข้าไปเนี่ย ไม่มีหมุนนะครับเปลี่ยนได้เลยลูกเอาฟิล์มเม็ดใหม่เลยแล้วเช็ดเหล็กข้างในให้สะอาด อ่ารอบนี้เรามาดูนี่ครับ หนักๆเลย นะ ตอนนี้ยังดูอยู่นะครับคนที่เข้ามาถามเมื่อคืนยังดูอยู่เห็นอยู่นะครับดูให้ละเอียดเลยครับแล้วฝากบอกต่อด้วย รอบต่อไปนี้จะเป็นการ test กับนี่ครับน้ำตาลทรายนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วฝากแชร์ไปด้วยครับแชร์ให้คนอื่นดูด้วยครับผม ทรายเนี่ยคือถ้ามันเข้าไปในระบบการเสียดสีนะครับเหล็กสองตัวเสียดสีกันแล้วมีทรายอยู่ตรงกลางคุณนึกภาพเลยครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะ โปรโมชั่นก็อันนี้แหละครับวันนี้ เอ่อของหนึ่งแถมหนึ่งยังเหลืออยู่นะครับชุดหนึ่งเมื่อคืนนะครับ แล้วก็มีอ่าราคาที่ว่าแถมเคลือบครับราคาถูกลดราคาให้ถูกแล้วนะครับยังแถมด้วยเช็ดตรงนี้ให้แห้งยัง ยังมีน้ำมันอยู่เลยนะยังมีน้ำมันเยิ้มๆอยู่เลยลูกต้องเอาแมกนาโนออกให้หมดเลย หลายๆคนที่สงสัยเมื่อคืนนะครับที่ทักเข้ามาวันนี้ก็จะหายสงสัยกันละนะ ว่าตัวเดียวกันตัวที่แจกตัวที่ลดราคาตัวที่แถมดีไหมนะครับ เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวนี้ครับอีกแป๊บเดียว อ่ะฟิล์มใส่เลยใส่ลูกเหล็กเลยลูก มา รอบนี้นะครับน้ำมันแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามีน้ำมันเบนซินเรามีน้ำมันโซล่านะครับแล้วก็มีทรายมีน้ำตาลทรายนะครับ ในสภาพนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงห้องเครื่องยนต์นะครับแต่ผมกำลังพูดถึง <coughs> เหล็กทุกตัวที่มันเสียดสีกัน และมีทรายเข้าไปอยู่ข้างในนะครับแล้วมันมีน้ำตาลทรายที่นิ้วเหนียวไปอยู่เป็นตัวขั้นกลาง คุณคิดเลยคุณคิดดูไม่ต้องว่ารถแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเฟืองเกียร์เฟืองท้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียดสีกันพังแน่นอนมันหมุนต่อไม่ได้แน่นอนมันจะติดมันจะเบรกแน่นอนแล้วมาดูอิทธิฤทธิ์นะครับของแมกนาโนนะครับว่ามันขลังแค่ไหนมันศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนมาดูกันอ่ะฟิล์มเอาถ้วยใส่ลูก ถ้วยใส่แล้วยกขึ้นสูงๆหน่อยมันจะได้ไอ้นี่ฟิล์มไม่ต่ำเกินมันก็ อ่ะมาดูฟิล์มทำครับผมมาต่อเลย อ่ะยกขึ้นไปแล้วก็นี่อ่ะพ่อหนีบให้ อ่ะ เราเปิดดูโอเคครับ อ่ะฟิล์มเอาน้ำมันเครื่องใส่ครับเหมือนเดิมครับ แชร์ไว้เลยนะครับตัวนี้คุ้มแน่บีบลงไปเลยอ่ะ อ่านี่น้ำอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับเหล็กเปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับลูกนี้จะเอาลูกนี้เหล็กลูกนี้ไปเสียดสีนะทีนี้อ่ะฟิล์มเอาใส่ไปเสียดสีเปิดเครื่องเหมือนเดิม ขอน้ำมันหน่อยครับขอโซล่าหน่อยครับ อ่าอันนี้ แก๊สโซฮอลก็ได้มาอ่าแก๊สโซฮอลไปเลยอ่าฟิล์มเปิดเครื่องเลยครับ ใส่ลูกเหล็กถ่วงครับ เพื่อนๆดูนะครับสภาพนี้ฝืดอยู่แล้วนะครับผมจะเอาน้ำมันโซล่านะครับใส่ลงไอ้น้ำมันเบนซินนะครับใส่ลงไปให้มันกัดครับ ให้มันกัดครับให้มันไม่หมุนครับ มันจะกัดความลื่นในน้ำมันเครื่องครับมันไม่หมุน
ไฟจะติดไหม
ดูนะครับอันนี้เบนซินนะครับ อ่าฟิล์มต่อครับอันนี้ครับน้ำตาลทรายครับพี่น้อง ไม่ได้ใส่น้อยๆนะครับใส่เยอะด้วยให้เมื่อมันเหนียวนะครับน้ำตาลทรายเมื่อมันเหนียวก็ไม่หมุนใส่ต่อเข้าไปเนี่ยมันเลื่อนออกมาเนี่ย อ่า ตรงๆ เห็นไหมครับไม่หมุนไม่มีทางหมุนครับแค่ปลายนิ้วก็แตะก็หยุดแล้วนะครับ ไม่หมุนเลย มาดูหนักกว่านี้ครับฟิล์มก็คอย เนี่ยคอยมันเวลามันเลื่อนออกมาฟิล์มก็กดเข้าไปหน่อยลูกเอออ่าเปิดเออ ดูนะครับ
เฮ้ยอะไรมันร่วงวะ
อ่ามาดูครับหนักๆหน่อยทีนี้ทรายครับ อันนี้ดินทรายละเอียดนะครับ นะน้ำตาลทรายและดินทราย
โอนไม่เอาผ้า
นะคุณจะเทพแค่ไหนคุณก็หมุนไม่ได้ครับ เทพแค่ไหนก็หมุนไม่ได้ครับ มันติดเลยอันนี้ไม่ได้พูดถึงห้องเครื่องยนต์นะครับเกียร์เฟืองท้ายหรืออะไรต่างๆนะครับทุกอย่างมันจะตายมันล็อกหมดครับแต่ลองดูฟิล์มครับสภาพไม่หมุนงี้ฟิล์มเติมเลยครับเติมแมกนาโน แต่ถ้ามีแมกนาโนอยู่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมาไหมครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมาไหมครับกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยแหลมฉบังมีตัวแทนจำหน่ายไหมไม่มีครับสั่งทางแชทผมครับทักแชทผมมาแล้วครับแล้วส่งได้ส่งด่วนนะครับทางเคอรี่ทางแฟลชนะครับส่งแฟลชให้ด่วนเลยนะครับ ที่เด็ดพอกำลังนี่ปุ๊บสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็หายนะครับ เห็นไหมครับว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นอุปสรรคนิดหน่อยนะครับเวลาไลฟ์สดอยู่ก็ เสียอารมณ์มากเลยเดี๋ยวรอไลฟ์ใหม่ค่ำๆดีไหมอากาศมันร้อนแล้วเน็ตมันหายหรือเปล่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันหายไปกับความร้อนหรือเปล่า คนที่ดูอยู่เมื่อกี้นะครับยังอยู่ไหมครับถ้ายังอยู่นะครับเมื่อกี้เราให้เห็นแล้วนะครับว่าใส่แมกนาโนไปนะครับเมื่อกี้นะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตหายไปแต่จะให้เห็นว่าสภาพที่มีทรายนะครับมีทรายอยู่มีน้ำตาลทรายอยู่นะครับมันหมุนได้นะครับมันลื่นได้เอาลูกเหล็กใส่ไว้ฟิล์มเนี่ยยังลื่นอยู่นะครับยังหมุนอยู่นะครับ นะครับเอาใส่ไปอีกก้อนเลยฟิล์ม ดูครับเนี่ยมันหมุนอย่างนี้ครับมันไปได้ถามว่าถ้าไม่มีแมกนาโนมันจะปัญญาที่ไหนมาหมุนครับ ถ้าไม่ใส่แมกนาโนไว้มันติดตั้งแต่แรกเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันติดมันไม่หมุนเลยเห็นไหมครับ เนี่ยทรายไม่ได้นอนก้นนะครับทรายมีการกลิ้งกันหมุนตลอดนะครับ ดูครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดินทรายไม่ได้นอนก้นนะครับแล้วน้ำตาลน้ำตาลทรายที่เราใส่ลงไปเหนียวๆเนี่ยละลายหมดนะครับ ดูเองเลยครับ เป็นไงครับ ดูครับ ไม่ได้นอนก้นนะครับ ทั้งทรายและน้ำตาลทราย แต่มันหมุนได้อะครับ ถ้ามีแมกนาโนอยู่มันหมุนไปได้ มันลื่นไปได้ นะเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดใหม่ในจังหวะที่เน็ตอินเทอร์เน็ตดีๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาโทรศัพท์มาเปลี่ยนแล้วถ่ายให้ดูใหม่ไลฟ์สดให้ดูใหม่ในสภาพที่ตอนเย็นอากาศเย็นอาจจะเปิดไฟไลฟ์กลางคืนก็ได้เพราะกลางวันตอนนี้เดี๋ยวคนก็มาถามอีกนี่เดี๋ยวก็จะมีปัญหาคนอีกว่าเอ้ยมันตัดต่อมันนู่นนั่นนี่หรือเปล่าแต่ความจริงอินเทอร์เน็ตผมไม่ได้เรื่องนะครับตอนนี้ นะผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะน่าจะเป็น ด้วยหรือเปล่าหรือสัญญาณทรูมีปัญหาจากการที่เขาแจกอินเทอร์เน็ตฟรีหรือเปล่า ผมใช้ตลอดเลยครับพี่ครับขอบคุณมากครับผม นะเดี๋ยวรีวิวใหม่นะครับขั้นตอนนี้เดี๋ยวค่อย test ดูใหม่เมื่อกี้ไม่โอเคเลยไม่ work เลยนะครับเพราะว่า ผมรู้ว่าคนที่ดูอยู่มันต้องไม่ชัดภาพมันต้องเบลอแน่นอนเลย นะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วไอ้ปัญหาอย่างเงี้ยจะถ่ายเป็นคลิปลงก็ไม่ได้ผมพยายามจะถ่ายหลายครั้งแล้วแต่มันต้องใช้เวลาในการถ่ายเป็นสิบนาทีเมื่อกี้ก็ยี่สิบนาทีแล้วครับยังไม่จบเลย นะแต่ทีนี้ถ้าเราถ่ายเป็นคลิปไปโพสต์ลงเนี่ยเอ่อคลิปที่จะโพสต์ที่อัปโหลด ลงไม่เกินห้านาทีไงอันนี้ล่อไปยี่สิบนาทีแล้วนะครับโพสต์ไม่ได้ ก็แย่หน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว test ให้ดูใหม่คนที่สนใจที่เข้ามาทีหลังนะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวผมปิดโทรศัพท์ให้หายร้อนก่อนเครื่องร้อนมือผมจะระเบิดอยู่แล้วนี่